เอ้า สวัสดีครับท่านกำนัน
ดีหวัดดี เชิญนั่งเชิญนั่ง <coughs> ไปไหนมาล่ะ
อ๋อผมมานามาครับท่านผ่านมาทางนี้เจอท่านกำนันคนนี้เห็น ตำบลของท่านอะพัฒนาดีมากเลยเศรษฐกิจก็ดีสังคมดีชาวบ้านดีการเงินดีหมดหมู่บ้านของผมน่ะแย่แย่เลยอยากรู้ว่าเขาทำยังไงมั่ง
โอ้ อ๋อมันเป็นอย่างนี้ เด็กในอบเด็กในอบตบ้านข้าเนี่ยมันไปอบรมมา เสร็จแล้วเนี่ย มันนำความรู้ที่มันไปอบรมมาเนี่ยมาพัฒนาตำบลของข้าให้เจริญรุ่งเรืองอย่างที่เองเห็นนี่แหละ
อืม แล้วมันไปอบรมไหนมาครับท่าน
ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน เห็นมันบอกว่าแถวคลองหนึ่งจังหวัดปทุมธานีอะไรนี่แหละ
อืม
หน่อย อ๋อเดี๋ยวทำตัดต่อวันนี้คงไม่เสร็จแล้วคงพรุ่งนี้ฮะกว่าจะเสร็จ อ่า ครับ อ่าฮะ มายังฮะ อ้าวสวัสดีครับคุณลุง
อ๋อวันนี้ครับ
ไม่ทราบว่าคุณลุงมาติดต่อธุระอะไรครับ
อ๋อที่ใช่ที่ฝึกอบรมไหมครับ
อ๋อใช่ครับที่นี่เรียกว่าสถาบันพัฒนาบุคลากรท้องถิ่นนะครับ อ่า
แล้วที่เขาทำอะไรกันบ้างอะครับ
อ๋อที่นี่นะครับเขาจะให้การฝึกอบรมพนักงานส่วนท้องถิ่นทุกระดับนะครับไม่ว่าจะเป็นนายกอบตนายกเทศมนตรีปลัดเทศบาลปลัดอบตแล้วก็พนักงานส่วนท้องถิ่นทุกระดับนะครับ
อื ม
ไม่ทราบว่าคุณลุงสนใจจะเข้าไปเยี่ยมชมด้านในไหมครับ
อ๋อสนใจมากเลยครับ
อ่างั้นเชิญด้านนี้เลยครับ
ครับ
อ่าด้านด้านขวานะครับตรงนี้จะเป็นตึกอ่าอาคาร สาโรจน์นะครับแล้วด้านนี้จะเป็นอาคารคัชมาศ
ครับ
เชิญด้านนี้ครับ ครับ นะครับห้องนี้นะครับจะเป็นห้องอเนกประสงค์เราจะมีไว้โต๊ะปิงปองกับโต๊ะบิลเลียดให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรมเนี่ยได้พักผ่อนครับ
อืม อ๋อ เยี่ยมมากเลยครับมีครบทุกอย่างเลยนะครับเนี่ยสถาบัน
ครับ ครับในโซนนี้นะครับจะเป็นโซนห้องพักของผู้ที่มาเข้ารับการอบรมนะครับเดี๋ยวเชิญชมตัวอย่างของห้องนะครับ เชิญเข้ามาดูในห้องก่อนนะครับ
โอ้
เราจัดบรรยากาศการพักผ่อนเพื่อให้คนเข้ารับการฝึกอบรมนะครับได้มีการพักผ่อนที่ดีเพื่อจะได้มีสมาธิในการฝึกอบรมครับ
โอ้ อืม
เชิญเลยครับ รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกประทับใจมากเลยครับทำให้ผมได้เห็นว่าที่เนี่ยมีศักยภาพสูงมากสามารถพัฒนาบุคลากรพัฒนาเจ้าหน้าที่เนี่ยได้อย่างมีคุณภาพจริงๆเลย
ครับถ้ายังไงเนี่ยฮะมีลูกหลานส่งมาฝึกอบรมกับเราได้นะครับจะได้กลับไปพัฒนาท้องถิ่นให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปนะครับ
ครับถ้าอย่างนั้นแล้วผมขออนุญาตขอลากลับเลยนะครับ
เดินทางกลับดีๆนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดาวนับล้านที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า จะมีไหมนะที่ลอยอยู่เองเฉยๆไม่ยอมโคจรหมุนไปไหนเลย ไม่เคยไม่เห็นเลยสักดวง ดาวของฉันเชื่อว่าห่างไกลลิบลิบ แต่ดาวไหนไหนมันก็อยู่ไกลกันทั้งนั้น ดาวของเธอฉันว่าก็เหมือนกัน กี่ปีแสงนั้นอย่านับเลยเมื่อดาวโคจรมาเจอกัน ฤดูก็เปลี่ยนผันการหมุนก็ผันแปร เมื่อเธอกับฉันมาเจอกันชีวิตก็เปลี่ยนผัน เปลี่ยนไปจากเดิมเปลี่ยนจังหวะหมุนของหัวใจใกล้กันเกิดอาการเธอหมุนรอบฉัน ฉันหมุนรอบเธอ แต่สองดาวก็ยังหมุนรอบตัวเอง เธอดึงดูดฉัน ฉันดึงดูดเธอ แต่สองดาวยังเปล่งแสงอันงดงามให้แก่กัน ดาวนับแสนที่มีวงแหวนนับร้อยทั้งดาวเคราะห์น้อยดาวเลิกลอยคว้างควาง ดาวทุกดวงนั้นย่อมจะแตกต่างมีเส้นทางหมุนของตัวเอง ปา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  เมื่อดาวโคจรมาเจอกัน ฤดูก็เปลี่ยนผันการหมุนก็ผันแปร เมื่อเธอกับฉันมาเจอกันชีวิตก็เปลี่ยนผัน เปลี่ยนไปจากเดิมเปลี่ยนจังหวะหมุนของหัวใจใกล้กันเกิดอาการเธอหมุนรอบฉัน ฉันหมุนรอบเธอ แต่สองดาวก็ยังหมุนรอบตัวเอง เธอดึงดูดฉัน ฉันดึงดูดเธอ แต่สองดาวยังเปล่งแสงอันงดงามให้แก่กัน ฉันหมุนรอบเธอ แต่สองดาวก็ยังหมุนรอบตัวเอง เธอดึงดูดฉัน ฉันดึงดูดเธอ แต่สองดาวยังเปล่งแสงอันงดงามให้แก่กัน ลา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 โอ้ลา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  สองดาวยังเปล่งแสงอันงดงามไปทั่วฟ้า